โอ้วันนี้ยายป่วงมาอยู่ตัวนี้อยู่เฮือนบ่นอ โอ้อยู่สบายมื้อนี้ มื้อนี้เฮาสิไปลักบักฮุงดีกว่ามื้อนี้ ย่างไปจุ้ยก็ได้ตัวยายป่วงบ่อยู่เฮานี่เฮาสิเฮ็ดจังไดก็ได้เดี๋ยวนี้ ไปเฮาสิไปแบบ ไปสำบายเฮาสิลักทุกอย่างเลยมื้อนี้ คือขี้ที่ดีคักแท้
แม่วิ่งกินเด้
ยามมายามใดจอบคักจอบเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคักๆเบิ่ง ทั้งดี ทั้งแนวใส่ปลา ทั้งบักฮุง ทั้งผักมื้อนี้ลองเบิ่งมื้อนี้ คือสิลักคักสิลักคักๆเบิ่งมื้อนี้ ยายป่วงนี่ ไปใส่บุมื้อนี้เดี๋ยวนี้ยายป่วงไปใส่บุมื้อนี้ เดี๋ยวสิลักคักๆเบิ่งยายป่วงเอ้ย สบายเอาหยังก็ได้ เนี่ยปลานี่บ่เอาหรอก เศร้าละปลานี่คือตีนมื้อนั้น ตกน้ำเจ็บแอวอันเศร้าอยู่ เดี๋ยวสิแก้แค้นมึงยายป่วงมานี่ ใส่ <laughs> บนบักคุง เห็นบักคุงแล้วบานนี้ เสร็จคักๆบาน เสร็จคักๆยายป่วงเอ้ย บ่ได้กินข่อยดอกข่อยถือตีนเจ้ามื้อนั้นข่อยลาบแล้ว สิบ่ได้ยานข่อยอีกดอกบานยายป่วง บานนี้ เดี๋ยวสิไปเอาบักคุงบานนี้ คักๆเลยสิอยู่ไส เดี๋ยวนี้
อ้าว มื้อนี้กูสิอั่นเอาอันแนวใส่ปลามา
มานำ
อันจอบมันอยู่หุ่มบักหุ่งให้นอนนอนขายกันนั่นอันนั้นมันสิมาบ่มื้อนี้ มันสิมาลักบักหุ่งกูอีกบ่มื้อนี้กูสิมานอน จอบมันอยู่นี่ล่ะ เบิ่งมันสิมาบ่มื้อนี้สิมาบักหุ่งอีกบ่มื้อนี้กูบ่ใส่ปลากูเอาไว้ซะก่อนมื้อนี้ สินอน เฝ้าบักหุ่งนี่ล่ะ จ้ามันก็บ่เห็นกูกูนอนเฝ้าอยู่นี่มันสิมาลักอีกบ่บาดนี้ โอ้ย โอ้ยเย็นดีเว้ย มารถกูนอนเฝ้าปลายังไงเอาบ่ได้ดอกบักหุ่งกูมื้อนี้
หาไหม หักเลย นี่ คงนี่ว่าคงคืองามแถว่า เออ คือคือมาอันนั้นแท้ เอา ยายป่วงอยู่ตัวนี้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพุงหูเบิดเบิ่งยายป่วงเฮ้ย
ย่าย่า
ไม่เห็นดอก เดี๋ยวเด้อ
ย่าย่าย่า
เดินเบิดเบิ่ง เจ้าคือขี้ขี้แท้หงเจ้านี่ฮะ หงเจ้าฮะ
เสียงหยังวะ เอาเอามาเอา
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เอาอยู่